พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูเยาเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงที่ครูเยาเปิดให้เด็กๆฟัง เด็กๆจำชื่อเพลงกันได้ไหมคะ ใครจำได้ ยกมือ ตอบชื่อเพลงให้ครูเยาฟังเลยค่ะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ ตอบถูกทุกคนเลย เพลงที่ครูเยาเปิดให้เด็กฟังมีชื่อว่าพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะครูเยาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง สิ่งไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆ ตามมากันเลยค่ะ
สิ่งไม่มีชีวิตหมายถึง สิ่งที่กินอาหารไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ หายใจไม่ได้ เคลื่อนไหวก็ไม่ได้ เจริญเติบโตและก็สืบพันธุ์ไม่ได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะเด็กๆก็คือ หนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น นั่นก็คือ บ้าน รถยนต์ เครื่องบิน รถไฟ ของเล่นของใช้ในครัวเรือนนะคะ สอง สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นั่นก็คือ ดิน หิน ทราย น้ำตก ทะเล ภูเขา พระอาทิตย์ และก็ดวงจันทร์ค่ะ ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆเห็นไหมคะว่าเรามีบ้านเอาไว้อยู่อาศัย มีรถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน เอาไว้เป็นยานพาหนะ พาเราไปยังที่หนึ่งไปถึงอีกที่หนึ่งโดยไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ ไปด้วยความเร็วเลย ของเล่นต่างๆ เราเอาไว้เล่นให้ความสนุกให้ความเพลิดเพลิน ใช้ไว้ฝึกพัฒนาการของเรานะคะ ของใช้ในครัวเรือนก็เอาไว้อำนวยความสะดวกความสบายให้แก่เราทุกคนนั่นเองค่ะ ส่วนดิน เราใช้ดินไว้สำหรับปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ส่วนหินทราย เราใช้หินและทรายเอาไว้สร้างบ้าน เป็นที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองค่ะ ส่วนน้ำ เราเอาไว้ใช้อาบ ใช้ดื่ม ใช้กิน ใช้อุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ พระอาทิตย์ พระจันทร์ ก็จะให้แสงสว่างกับเราทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ โทษของสิ่งไม่มีชีวิต อะไรก็แล้วแต่นะคะเด็กๆ ถ้าเรามีมากจนเกินไปมันก็ไม่ดีค่ะ อย่างเช่นรถยนต์ ถ้าเราใช้รถยนต์กันคนละคัน ปัญหาอันดับแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดรถติดบนท้องถนนค่ะ ปัญหาที่สองที่จะเกิดขึ้นก็คือทำให้มลภาวะทางอากาศเป็นพิษนะคะ เป็นพิษจากอะไรก็จากควันรถยนต์นั่นแหละค่ะ ทำให้เราไม่มีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจนะคะ ส่วนน้ำ ถ้าเรามีจำนวนปริมาณน้ำที่มากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วม น้ำท่วมบ้านเรือน น้ำท่วมที่อยู่อาศัย ทำให้เราไม่มีที่อยู่อาศัยได้ค่ะ ส่วนพระอาทิตย์ ถ้าเราได้รับแสงแดดจากพระอาทิตย์ในจำนวนที่มาก ก็จะทำให้อากาศนั้นร้อนมากๆเลยนะคะ ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นล้มหายตายไปได้ค่ะ การดูแลรักษาและการอนุรักษ์ บ้านเราควรทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่เราจะได้มีบ้านที่สะอาดน่าอยู่ ของเล่นของใช้ เราควรทำความสะอาดทุกครั้งเมื่อเราเลิกเล่น เลิกใช้ และก็เก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ รถยนต์ยานพาหนะ เราต้องหมั่นตรวจเช็คสภาพ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานและเป็นการประหยัดทรัพยากรด้วย ส่วนสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ได้แก่น้ำดินหินทราย เราควรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเหล่านี้โดยการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง เพื่อที่แม่น้ำลำคลองจะไม่ได้เน่าเสีย ไม่ทิ้งขยะบนพื้นดิน เพื่อที่จะไม่ทำให้พื้นดินสกปรกและเป็นมลภาวะเป็นพิษ ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า เพื่อที่เราจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจ มีร่มเงาที่เย็นสบาย มีอากาศที่เย็นสบายถ่ายเทได้ดีนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสิ่งไม่มีชีวิตแล้ว คุณครูเยาจะให้เด็กๆบอกชื่อสิ่งไม่มีชีวิตมาคนละหนึ่งอย่างนะคะ โดยให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ เด็กๆ และวันนี้ครูเยาก็ยังมีใบงานมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ ไปดูใบงานของครูเยานะคะ ใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่สอง และก็ใบงานที่สามค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาในไลน์กลุ่มเช่นเคยนะคะสัปดาห์นี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ